สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟิล์มนะคะจะมารีวิวที่สแตมป์ Princess นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีหลายแบบมาเล่นนะคะ แต่น้องฟิวเลือกมาเป็นลาย Princess นะคะมาแกะกันเลยค่ะ น้องฟิวแกะจึ๊ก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 อุ้ยตื่นเต้นได้สัมผัส อุ้ยเหมือนกระเป๋าเลย นี่นะคะกล่องสวยงามมากๆ เหมือนกระเป๋าเลย ฟิล์มนะคะจะเปิดตรงนี้ เปิดข้างในจะเป็นลายจึ๊ก โอ้ ต้องเอาอันนี้ออกมา โอ้โห ง่ายมาก แกะมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นกล่องน้องฟิวจะปิดไปก่อน จึ๊บ จึ๊บ น้องฟิวนะคะ ปิดแล้วเป็นกระเป๋าได้เลย กระเป๋า Princess สุดยอด กระเป๋า ข้างในนะคะก็จะมีมือแล้วก็ตัวปั๊มมาให้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เป็นรูปลายตัวเจ้าหญิงนะคะ แกะตรงนี้ออกมาจึ๊ก จึ๊กจึ๊กแกะตรงนี้ออกมา แกะได้แล้ว อุ๊ยสวยมากๆเลยค่ะ สติกเกอร์ด้วยตัวปั๊มน้องฟินคะหยิบเป็นรูปมงกุฎค่ะ แล้วก็ปราสาท แล้วก็เจ้าหญิงเบลค่ะ แล้วก็เจ้าหญิงสโนไวท์ เจ้าหญิงออโรราค่ะ เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าค่ะ ตรงนี้นะคะ อันใหญ่ก็เป็นเจ้าหญิงแอเรียล ก็เจ้าหญิงลาปาเซลค่ะ มือนะคะก็จะมีสองสี สีแดงกับสีน้ำเงินค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นลายมงกุฎ นี่ไงมงกุฎ แล้วก็เป็นสติกเกอร์นะคะรูปเจ้าหญิง อุ๊ย ตัวนี้คืออะไรเนี่ย มีสามแบบสามสี ให้สะสม อุ๊ย อะไรเนี่ย สมุดเจ้าหญิงค่ะ อุ๊ย ว่างเปล่า น่าจะให้ปั๊ม นี่นะคะคือสมุดที่ปั๊มค่ะ เป็นลายเจ้าหญิงนะคะ น้องฟิวจะลองปั๊ม เปิดที่กัน อุ๊ย จะลองไหนกันดี เอาซินเดอเรลล่ากันก็แล้วกัน สีอะไรดีอะ สีแดงปั๊ม นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ ปึ๊ะ อุ้ยสวย ว้าว น้องฟินค่ะจะปั๊มหลายๆคนเลยค่ะตึ๊บ ตึ๊บ อีกทีตึ๊บ ได้แล้วเจ้าหญิงออโรราค่ะ เอาสีนี้นะ เงียบ ทำตรงมาเลยตึ้ง อุ๊ย ตึ้ง ชึง ได้แล้วค่ะจึ๊บ เงียบเงียบเงียบ ได้แล้วอันแรกของแต่ละอันสวยมาก ฟินคะปั๊มเสร็จแล้วค่ะ น้องฟินคะจะปั๊มมันใหญ่นะคะ น้องฟินคะจะปั๊มเจ้าหญิงแอเรียลค่ะ เอาสีแดงย่า จะเป็นแบบนี้นะคะ น้องฟินคะจะปั๊มลงกระดาษเลย ชึบ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะสวยมากๆเลยและสนุกด้วยนะคะ น้องฟินนะคะจะเก็บสติกเกอร์ไว้เล่นนะคะ เอาไว้แปะเล่น น้องฟินนะคะชอบของเล่นชุดปั๊มนี้มากเลยนะคะ ติดตามฟิล์มฟิวได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย